สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับลุงพร Channel นะครับ วันนี้เราจะทำ น้ำพริกปลาทูนะครับ ใส่ปลาร้านิดนึงอันนี้สูตรของลุงพรเองนะครับวันนี้ ก็นี่จะเป็นผักที่ใช้กินกับน้ำพริกปลาทูของเรานะครับ ก็ วันนี้ ฝนตกนะครับ ก็ จะมีเสียงดังนิดนึง ก็ต้องทนฟังหน่อยนะครับ ก็คือตอนนี้เราจะทำอาหารเที่ยงของเรานะครับก็จะเป็นนี่แหละครับเดี๋ยวน้ำพริกปลาทูเดี๋ยวเราจะไปทอดปลาทูกันเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทอดเลยนะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นเครื่อง ที่ใช้ใน เราไม่ใช้ครกตำนะครับวันนี้จะใช้เครื่องปั่นเอาเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูทอดปลาทูครับ เรามาเริ่มต้นใส่น้ำมันเลยนะครับผม เดี๋ยวทอดปลาทูก่อนวันนี้เราใช้ปลาทู4ตัวนะครับ2แพ็ค ทอดปลาทูให้หอมนิดนึงนะครับใส่น้ำมันลงไปแล้วเดี๋ยวรอน้ำมันร้อนนิดนึงนะครับผม พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็เอาปลาทูลงไปทอดเลยนะครับนี่ปลาทูของเรานะครับตัวใหญ่ทอดเลย นี่นะครับ ทอดปลาทูให้หอมๆไปเลย นี่ปลาทูของเรานะครับผม เดี๋ยวเราใช้เวลาทอดปลาทูก่อนนะครับผม นี่นะครับปลาทูของเราก็สุกได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปแกะนะครับพักให้เย็นแล้วเราเอาแกะนะครับผม เดี๋ยว มันจะไหม้นะครับปล่อยไว้นานไม่ได้เอาแค่นี้นะครับพอแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาตักออกเลยนะครับ โอเค นี่นะครับ ปลาทูทั้งหมด4ตัวนะครับผม เดี๋ยวเรา พักให้เย็นก่อนแล้วเดี๋ยวเอาไปต้มผักก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามา หั่นผักกันนะครับ นี่ครับ เราจะหั่นผักไปต้มนะครับผม นี่มะเขือนะครับ นี่เราจะเอาทั้งต้มทั้ง มะเขือสดมะเขือดิบนะครับ กินกับน้ำพริกปลาทูนะครับวันนี้ ถ้า กินสดๆก็จะกรอบหน่อยนะครับแต่เราต้องล้างให้ดีนะครับ สารเคมีเยอะ เราต้องเอาไปแช่น้ำยา เวน้ำเกลือนะครับ ลูกเล็กๆนี่โอ้โหอร่อยนะเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวที่เหลือเราก็จะเอาไป ล้าง ให้หมดนะครับแล้วก็เอากินสดนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น ถั่วนะครับถั่วฝักยาว ตัดตรงนี้ทิ้งไปเลย นี่ครับ นี่ก็จะเอาไปต้มเหมือนกันนะครับ ต้มด้วยกินสดด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ส่วนนี้ก็ผักบุ้งนะครับผักบุ้งนานะครับ นี่ก็จะเอาไปต้มเหมือนกันนะครับ ตัดนี่เลย แล้วเราก็จะมัดไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่ นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเอาผักนี้ไป ลวกก่อนนะครับ นี่นะครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วครับตอนนี้ก็นี่นะครับ เอามะเขือใส่ลงไปเลย ผักที่สุกยากใส่ลงไปก่อนเลยครับนี่ นะครับ พอมะเขือเริ่มใกล้จะสุกแล้วก็ใส่นี่ไปเลยนะครับถั่วฝักยาวลงไป เดี๋ยวจะตักขึ้นพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ ผักของเราก็ตอนนี้สุกแล้วนะครับ ตักออกได้เลยนะครับ น้ำพริกนะครับวันนี้ อาหารบ้านๆ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะต้มผักบุ้งต่อนะครับลวกผักบุ้งต่อ นี่ผักบุ้งของเรา ใส่ไปเลยครับ ปึ๊บนี่ ตอนนี้ผักบุ้งที่เราลวกก็น่าจะโอเคแล้วนะครับเอาออกได้แล้วนะครับตอนนี้ นี่ อย่าสุกเกินไปมันจะเละนะครับ เอาพอดีพอดีจริงๆต้องเอาเป็นน็อกน้ำแข็งนะครับมันจะมีความกรอบนะครับ อันนี้ก็เอาประมาณนี้กันแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราไปทำ เอาไอ้ หอมเอากระเทียมเอาพริกไปคั่วก่อนนะครับ ใส่น้ำมันไปนิดนึงนะครับผม ประมาณนี้นะครับ นี่หอมแดงนะครับ เทียมนะครับ พริกนะครับ ใส่พริกสองอย่างเลยนะ นี่อีกอย่างนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะคั่วให้หอมกระเทียมพริกสุกแล้วเราเอา ไป ปั่นเลยครับวันนี้เราจะไม่ตำนะครับเราจะใช้ปั่นเอานะครับ นี่นะครับ โอเค เรามาแกะปลาทูกันเลยนะครับผม นี่ปลาทูนะครับเอาหัวออก แกะเอาส่วนนี้มันออกนะครับเอาก้างมันออก ก้างหลังก้างหน้านะครับ เอาก้างออกให้หมดนะครับนี่ครับ ตอนนี้เรามาเริ่มต้นทำน้ำพริกกันเลยนะครับ นี่ หอมกระเทียมพริก ที่เราไปคั่วมาแล้วนะครับให้มันหอมหน่อย ใส่ลงไปเลยนะครับ เราจะไม่ตำวันนี้เราใช้เครื่องปั่นอย่างเดียวนะครับ ปั่นเลยนะครับ ปลาทูใส่เราไป เราปลาทูใส่ลงไปเลย เนื้อปลาทูแน่นๆเลยนะครับ ใส่ลงไป เราก็ทำการปั่นต่อเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะปรุงรสไปในนี่เลยนะครับผมใส่มะนาวใส่น้ำปลาลงไปเลยใส่น้ำปลาร้านิดนึงนะครับ นี่น้ำปลาร้านะครับใส่ไปเลย สักช้อนหนึ่งนะครับ อีกนิดนึงก็ได้นะครับเพราะน้ำพริกเราเยอะหน่อย ใส่น้ำปลานิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราลองชิมอีกทีว่ามันโอเคไหมไม่งั้นเดี๋ยวใส่เพิ่มเติมได้นะครับผม ใส่ตามชอบนะครับ ใครชอบเปรี้ยวก็เปรี้ยวใครชอบเค็มก็เค็มนะครับ เดี๋ยวเราลองชิมรสดูนะครับ เปรี้ยวนิดนึงนะครับ ใส่น้ำปลาไปอีกสักนิดนึง โอเค โอเค ใช้ได้แล้วนะครับ สุดยอด โอเค เดี๋ยวไปจัดจานกินข้าวกันดีกว่านะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วนะครับ นี่คือน้ำพริกของเรานะครับ นี่ครับ ปลาทู นี่เป็นผักนะครับ เรามาลองชิมกันเลยนะครับผม พริกปลาทู อร่อยครับ ยอด มีครบรสนะครับ เปรี้ยวนิดนึง เค็มนิดนึง อร่อย ผักบุ้งนะครับ บำรุงสายตา นี่ครับ แล้วก็มาชิมกันเลย ว่าอร่อยแค่ไหน อร่อยนะครับ กินได้ทั้งผักต้มและผักสดนะครับ อร่อย ครับ ท่านผู้ชมทั้งหลายก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับลุงพรด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงพรทำคลิปใหม่ๆนะครับผม โอเคครับกินกันไปยาวๆครับผม ก็ คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปแค่นี้นะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจกับลุงพรนะครับกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับลุงพร Channel ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ